ค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้มาฝึกโยคะกับปูนะคะท่านี้ก็อาจจะยากไปสักนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนะคะ ยังไงแล้วค่อยๆฝึกตามปูได้ค่ะ เริ่มจากเราตั้งเข่าขวาขึ้นมาค่ะ โอเคนะคะ ใช้มือซ้ายค่ะ จับปลายเท้าขวาทางด้านนอก ค่อยๆฝึกตามนะคะ แล้วเราเกร็งหน้าท้องนะคะ ค่อยๆยก ขาขวาขึ้นมา ใช้มือขวาสอดใต้เข่าขวา แล้วไปวางทางด้านข้างขยุ้มเป็นรูปถ้วยไว้ จากนั้นนะคะเราค่อยๆเหยียดขาให้ตรง ผลักแขนซ้ายนะคะ ค่อยๆผลักไปทางด้านหลัง โอเคนะคะ เราอยู่ในท่านี้เลย ตาเรามองผ่านต้นแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน ค้างท่าสักครู่หนึ่งนะคะ พยายามหายใจเข้าออก เราก็จะตึงนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึก จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ ก็อย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกปูมั่นใจเลยว่าตึงแน่นอน ก็บางคนอาจจะทำได้แค่ จับปลายเท้าใช่ไหมคะ แล้วยกขาขึ้น ใช้ ศอกขวาเนี่ยผลักผลัก ผลักขาออกไปขยุ้มเป็นรูปถ้วย บางคนไม่สามารถเหยียดเหยียดขาได้ ก็อาจจะงองออะไรแบบนี้ ไม่สามารถผลักแขนไปได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค้างอยู่ในท่านี้ก็ได้ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะได้ประมาณนี้ ก็ค้างท่าไว้ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพอเรายืดได้ เราก็จะค่อยๆยืดเราพยายามเอาหน้าออกมา ออกมานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆผลักมันขึ้นไป ก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆยืดไปเรื่อยๆ ได้แค่ไหนก็ไม่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ฝึกไปสักอาทิตย์หนึ่ง สิบวัน สองอาทิตย์ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเหยียด เหยียดได้เองนะคะ เท่าที่ร่างกายเรามันจะปรับเลยค่ะ คราวนี้ ลองดูนะคะ เรามาเกร็งหน้าท้องกันอีกท่าหนึ่ง เราตั้งเข่า ทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ เราพยายามนั่งให้เต็มก้นนะคะสำหรับคนที่ก้นเยอะ เราเอาเข่าชิดติดกันเรากอดเข่าไว้ก่อนนะคะ คราวนี้เราค่อยๆใช้มือเรา จับไปที่ส้นเท้า ทั้งสองข้างนะคะ แล้วเราลองดูนะคะ เกร็งหน้าท้อง แล้วเราค่อยๆยกขาทั้งสองข้างขึ้นมาก่อน บางคนอาจจะหงายหลัง ก็ไม่เป็นไร เราก็ลองไปฝึกข้างๆกำแพงนะคะ ถ้าเราหงายหลังเราจะได้มีกำแพงรองรับ สำหรับบางคนเนี่ยแค่เอาขาขึ้นนิดเดียวก็ล้มแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเก่งหน้าท้องนะคะลองดูค่ะเอาใหม่ ค่อยๆยกขาขึ้นมาก่อน ค่อยๆค่อยๆเตะขาขึ้นค่ะ ค่อยๆนะคะสมมุติได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร เราฝึกแค่นี้ก่อนก็ได้พยายามดันเข่าชิดติดหน้าอกไว้ ค้างอยู่ในท่านี้ไปก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยๆปล่อยลง ทำซ้ำค่ะ ค่อยๆยกขึ้นมา ถ้าใครเหยียดขาขึ้นไปได้ก็ค่อยๆเหยียดขึ้นไปนะคะ ค้างท่าไว้นะคะ จากนั้นค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ เดี๋ยวปุ๊จะหันทางด้านข้างให้ดูนะคะ เอามือจับส้นเท้าไว้ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเราก็เก่งหน้าท้องและยกขาขึ้นมาแค่นี้ก่อน แล้วก็หายใจเข้าออกเลยค่ะ เก่งหน้าท้องเยอะๆนะคะใครไหวก็ค่อยๆยกขาขึ้นมา ไหวแค่นี้ก็อยู่ในท่านี้นะคะ ใครไหวก็ค่อยๆเหยียดขาขึ้นไปค่ะ ก็ค้างท่าไว้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยขาลงค่ะ โอเคนะคะยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองฝึกกันดูนะคะท่านี้ก็จะเก่งหน้าท้องมากๆเลยค่ะ